อยุธยา เอฟ ซี ต้องกำใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการอยุธยา FanZone อีกหนึ่งสัปดาห์ครับหนึ่งสัปดาห์ผ่านพ้นไปครับหลายคนคงจะเรียกว่าเตรียมตัวดูบอลกันพอสมควรครับสัปดาห์ที่แล้วครับเราออกไปเยือนขุนศึกสระบุรีมาครับเราสามารถไปควักหนึ่งแต้มมาจากเจ้าบ้านได้ครับถือว่าไม่เสียหายครับออกไปเยือนเก็บมาได้หนึ่งแต้มส่วนเอ่อไฮไลท์การแข่งขันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันช่วงท้ายรายการกันละกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับ Star of the Week ในสัปดาห์นี้ครับผมนำ เอ่อนักเตะซึ่งถือว่าเป็นความหวังใหม่ของอยุธยา เอฟ ซี มาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันครับนั่นก็คือเจ้านันนันทวุฒิฟั่นชัยวังครับนักเตะจากแบงคอกยูไนเต็ดนะฮะซึ่งเรียกว่าเป็นเด็กบ้านเราครับเด็กบางปะอินนี่เองนะครับเรียกว่าอยากจะกลับมาช่วยทีมบ้านเกิดนะฮะซึ่งเรียกว่าอยุธยาคว้าตัวมาก่อนที่จะไปเยือนขุนศึกสระบุรีแค่สองวันเท่านั้นเองครับนักเตะคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนนะครับประวัติการเล่นฟุตบอลของเขาเป็นยังไงฝีมือจัดจ้านแค่ไหนเดี๋ยวเราไปพบกับเขาครับเจ้านันนันทวุฒิฟั่นชัยวังกับ Star of the Week
Oh, he treats me with respect. He says he loves me all the time. He calls me fifteen times a day. He likes to make sure that I'm fine. You know I've never met a man who's made me feel quite so secure. He's not like all them other boys. They're all so dumb and immature. There's just one thing that's getting in the way. When we go up to bed, you're just no good. It's such a shame. I look into your eyes, I want to get to know you. And then you make this noise, and it's apparent it's all over. It's not.
สวัสดีครับ ผมชื่อนันทวุฒิ ฟั่นชัยวัง ชื่อเล่นชื่อนัน ตำแหน่งที่เล่นคือกองหน้า เบอร์สามสาม
You never make me scream, you never make me scream. Oh, it's not fair, and it's really not okay. It's really not okay. It's really not okay. Oh, you're supposed to care, but all you do is take.
เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุกี่ขวบ
อายุหกขวบครับ แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆ จนอายุประมาณสิบสอง ก็ได้ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนบางวีราชานุเคราะห์หนึ่ง แล้วก็จบมสามก็มาต่อยว อยุธยาวิทยาลัย เรียนได้ประมาณปีหนึ่งก็ไปต่อที่อัสสัมกรุงเทพ แล้วก็ได้ศึกษาต่อมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
Noise and it's apparent it's all over.
It's not fair, and I think you're really mean. I think you're really mean. I think you're really mean. Oh, you're supposed to care, but you never make me scream. You never make me scream. Oh, it's not fair, and it's really not okay. It's really not okay. It's
ประวัติการเล่นฟุตบอลอาชีพเล่นให้ทีมไหนมาบ้างครับ
มีที่เดียวคือที่แรกก็คือ แบงคอกยูไนเต็ด แล้วก็ มาล่าสุดก็อยุธยา เอฟซี ครับ
เอ่อเข้ามาร่วมทีมอยุธยา เอฟซี ได้ยังไงครับ
ก็ พอดีอยากกลับมาเล่นบ้านเกิด ก็เลย อยากมาช่วยทีม
อ่ะสุดท้ายฝากความมั่นใจถึงแฟนๆอยุธยา เอฟซี ในฤดูกาลนี้หน่อย
ก็คือเราก็ทำเต็มที่เล่นเต็มที่ครับ เพื่อนๆร่วมทีมก็ช่วยกันเล่นเต็มที่ แต่อยากให้กองเชียร์ชาวอยุธยาเข้ามาเชียร์เยอะๆ
You make this noise, and it's apparent it's all over. It's not fair, and I think you're really mean. I think you're really mean. I think you're really mean. Oh, you're supposed to care, but you never make me scream. You never make me scream. Oh, it's not fair, and it's really not okay. It's really not okay. It's really not okay. Oh, you're supposed to care, but all you do is take.